ต้องบอกอย่างนี้นะทำความเข้าใจกันอย่างนี้นะคะว่า เวลาที่เราได้กรมธรรม์ไปแล้วอะนะคะกรมธรรม์ประกันภัยรถเนี่ยนะคะไม่ว่าจะส่วนของพรบหรือประกันภาคสมัครใจที่เราซื้อเอาไว้นะคะแนะนำว่าให้ทุกคนเก็บเอาไว้ในลิ้นชักของรถนะไม่ต้องเก็บไว้บ้านนะคะไม่ต้องกลัวหายเรากลัวมันหายเนี่ยแล้วให้เราสำเนาเอาไว้นะคะให้เราสำเนาไว้อีกหนึ่งฉบับถ้าเราต้องใช้งานในส่วนของกรมธรรม์เนี่ยมันจะได้เอามาใช้อย่างทันท่วงทีบางคนเป็นฝ่ายผิด ไปทำให้คนอื่นได้รับบาดเจ็บสาหัสหรือเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจโอ้มองแล้วว่ามีคนเสียชีวิตนะคะต้องให้วางหลักทรัพย์ประกันตัวถ้าใครมีประกันภาคสมัครใจวงเงินประกันตัวผู้ขี่ในคดีอาญามันจะอยู่ในหมวดรย03นะคะเป็นวงเงินประกันตัวผู้ขี่ในคดีอาญาถ้าหากว่าเรามีกรมธรรม์เนี่ยเราจะได้เอาแสดงให้เจ้าหน้าที่เห็นอย่างชัดเจนหรือแม้แต่รย02นะคะที่มีประกันอุบัติเหตุคนในรถเนี่ยนะคะบางบริษัทเขาจะมีเจ้าหน้าที่เข้าไปรับรองสิทธิ์ให้นะที่จะไม่ต้องสำรองจ่ายและสามารถที่จะใช้ได้ทันท่วงทีหรือใช้ต่อจากพรบที่ไม่ครอบคลุมหรือไม่เพียงพอนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นทั้งพรบและกรมธรรม์ให้เอาติดรถไว้ตลอดเวลานะคะ